ใช้ Smartphone ถ่ายหนังสั้นให้ภาพดูสวย ดูเก๋ ไม่แพ้กล้องราคาแพงๆ ต้องใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง คลิปนี้มีคำตอบ
กล้องพร้อม เสียง speed
Take one.
สวัสดีครับ ผมภูมิจาก aiman Studio เพื่อนๆสงสัยไหมครับว่า Smartphone ที่เรามี 1 เครื่องเนี่ยสามารถถ่ายหนังสั้นได้ไหมถ้าเกิดอยากถ่ายออกมาให้ภาพดูสวย ดูเจ๋งเนี่ยจะต้องใช้เทคนิคอะไร ใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง วันนี้ผมมีหนังสั้น 4 เรื่องมาให้เพื่อนๆได้รับชมกัน พร้อมทั้งจะอธิบายด้วยว่าในแต่ละฉากนั้นเราใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง และใช้เทคนิคอะไรในการถ่ายทำทางเราจัดทำวิดีโอนี้ขึ้นมา เพื่อเป็นแนวทางให้เพื่อนนำไปประยุกต์และนำไปใช้ต่อไปรับชมกันครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับหนังสยองขวัญที่เพื่อนๆรับชมไป ทีนี้เรามาดูกันว่าในฉากนี้มีอุปกรณ์อะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วไปครับ ก่อนอื่นจะขอแนะนำอุปกรณ์ในฉากนี้ก่อนเลยนะครับ อย่างแรก nanlite forza 60B ไม้กันสั่น Zhiyun Smooth 4 สูตรโฟโต้ TP 50 RGB Ulanzi Anamorphic Lens iPhone XS Max ในส่วนของการถ่ายทำผมจะนำ Smartphone มาเชื่อมต่อเข้ากับไม้กันสั่น Zhiyun Smooth 4 นะครับ เพื่อให้ภาพที่ออกมาดูไหลลื่นไม่สั่น และเพื่อให้ภาพที่ออกมาดูเป็น cinematic ผมจึงเลือกใช้เลนส์ Ulanzi Anamorphic Lens ซึ่งเป็นเลนส์ super wide ทำให้ได้มุมภาพแบบ CinemaScope ซึ่งสัดส่วนจะอยู่ที่ 2.35 ต่อ 1 นะครับ ทั้งนี้ควรใช้ร่วมกับแอปพลิเคชัน Filmic Pro นะครับ สามารถโหลดได้ทั้ง iOS และ Android เนื่องจากตอนที่เราถ่ายทำเนี่ยเป็นเวลากลางวัน ซึ่งแสงจากดวงอาทิตย์เนี่ยจะเข้ามาในตึกอย่างชัดเจน และด้วยเราต้องการให้ภาพที่ออกมานั้นดูเป็นกลางคืน ผมจึงเลือกตั้งค่าที่แอปพลิเคชัน Filmic Pro ให้ออกมาดูทึบดูมืด และ boost แสงด้วยสูตรโฟโต้ TP50 RGB นะครับ สามารถปรับสีได้ถึง 10,000 ล้านสีเลยนะครับ แถมมีเอฟเฟกต์มาให้อีก 10 รูปแบบ เพื่อนๆสามารถนำไปประยุกต์และดัดแปลงได้นะครับ และเห็นไฟกระพริบกระพริบตรงนั้นไหมครับ นั่นไม่ใช่ไฟเสียนะครับ แต่เป็น nanlite forza 60B โดยไฟกระพริบเนี่ยเป็นหนึ่งใน 12 โหมดเอฟเฟกต์ของ nanlite forza 60B ตัวนี้นะครับ และที่สำคัญเนี่ยเหตุผลที่ผมเลือกไฟ 2 ตัวนี้ เพราะทั้งคู่เนี่ยมีแบตเตอรี่ในตัวนะครับ และใช้ได้นานมากๆ เนื่องจากสถานที่ที่เราถ่ายทำไม่มีปลั๊กไฟครับ จบไปอีกหนึ่งฉากนะครับสำหรับฉากหนังแอคชั่นเรามาดูกันว่ามีอุปกรณ์อะไรบ้างในการถ่ายทำให้ภาพออกมาดูสวยแบบนี้ไปชมกันครับ นอกจาก Smartphone และแอปพลิเคชัน Filmic Pro เราก็ใช้เพียงแค่ไม้กันสั่น Zhiyun Smooth 4 Ulecy Anamorphic Lens ขาตั้งกล้อง Zhiyun Transmount Telescopic Monopod สายรัดอก Telesin บวก J-Hook ในส่วนเทคนิคการถ่ายทำนั้น เราได้ใส่ลูกเล่นที่น่าสนใจ อย่างในซีนแรกเราก็ใช้มุมภาพจับไปที่เท้าของตัวละคร และค่อยๆเดินตาม เพื่อให้เห็นมิติการเคลื่อนไหวของตัวละครนั้น ให้ดูน่าสนใจยิ่งขึ้นนะครับ ตรงฉากที่ตัวละครเดินออกจากมุมตึก เราเลือกถ่ายให้แสงของดวงอาทิตย์นั้นเข้ามาในเลนส์เพื่อให้เกิดแสง flare ให้ภาพออกมาดูเป็น cinematic มากขึ้น และเทคนิค fake drone โดยการนำไม้กันสั่น Zhiyun Smooth 4 ต่อเข้ากับขาตั้งกล้อง Zhiyun Transmount Telescopic Monopod เพื่อให้ด้ามจับได้ยาวขึ้น จากนั้นก็ค่อยๆยกไม้ขึ้น สร้างเป็นมุมโดรน ให้ภาพออกมาดูมีมิติและน่าสนใจมากยิ่งขึ้น และในเทคนิคสุดท้าย เราจะใช้สายรัดอก Telesin บวก J-hook มารัดอกตัวละครหลัก เพื่อให้ภาพการต่อสู้มีสีสันและดุเดือดยิ่งขึ้น แต่หากใช้มุมนี้ซ้ำๆ เกรงว่าจะทำให้เพื่อนๆตาลายซะก่อน เราจึงเลือกตัดสลับไปมากับซีนปกตินะครับ เพื่อให้ภาพได้หลากหลายมากยิ่งขึ้น ส่วนเทคนิคอื่นๆ ขึ้นอยู่กับการตัดต่อแล้วครับ และนี่คืออุปกรณ์และเทคนิคในการถ่ายทำฉากหนังแอคชั่นนะครับ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ เราไปชมเรื่องต่อไปกันเลยดีกว่า
สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งนะครับกับรายการโหนไปโหนมา ผมหนุ่มกันจรครับ วันนี้นะฮะเรามีบุคคลหนึ่งนะครับที่ประสบความสำเร็จมากนะฮะเขาเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างนะครับ แต่เขามีเงินเก็บถึง 10 ล้านบาทนะฮะวันนี้จะมาคุยกับเขากัน สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับคุณชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อชเวลองฮะ
คุณชเวลองนะฮะทำไมคุณถึงประสบความสำเร็จได้ขนาดนี้
ครับ ที่ผมมีเงินกินมีเงินใช้จนถึงทุกวันนี้นะฮะ
ครับผม
ผมได้จากการที่ผมเก็บเงินครับ
เก็บเงิน
ครับเพราะว่าวันนั้นผมได้ความคิดของนักธุรกิจฮะชาวไต้หวันเหนือฮะ
ไต้หวันเหนือ
เขามาที่เมืองไทยแล้วเขาจะกะนะคะเขาก็จ้างผมให้ไปส่งที่สนามบินแล้วนี้เขาก็พูดไปแต่เขาพูดไทยนะฮะ
พูดไทยพูดไทย
พูดไทยเขาพูดไทยช้าเลยช้าเหมือนผมเลย
ครับผม
โอ้ ครับผมเขาก็บอกว่าการที่เราจะมีเงินเราต้องเก็บฮะ
ต้องเก็บ
ใช่ครับวันนั้นครับผมก็ไปส่งเขาที่สนามบินฮะ
อือฮึ
ผมไปเจอกระเป๋าฮะ
เจอกระเป๋า
เปิดมาเป็น10 ล้านเลยฮะ
มาเลย
ผมเก็บมาเลยฮะพวกนั่นแหละครับคือความเสน่ห์ของผมเงินเก็บฮะ เงินเก็บ
เก็บของเขามา
ใช่ฮะ
ไม่ได้เก็บ
ไม่ได้เก็บหอรอลิครับเก็บกระเป๋าเขามาเลยฮะผม
พอเป็นสีสันได้บ้างไหมครับสำหรับฉากหนัง comedy ที่เพิ่งจบไป ทีนี้เรามาดูกันว่าในฉากนี้มีอุปกรณ์อะไรกันบ้าง ไปชมกันครับ และในส่วนของอุปกรณ์ของฉาก comedy ก็จะมีไมค์ Boya WM4 Pro K4 Green Screen nanlite forza 60 nanlite FS 200
คุณอะไรเนี่ย
ขำหน้ามันอะไม่ไหวจริง
โอ้ตายแล้ว
ในฉากนี้เราไม่มีเทคนิคอะไรพิเศษนะครับ แต่ในส่วนหลักๆของฉากนี้เนี่ยจะอยู่ที่ green screen นะครับ green screen แบบผ้า cotton ข้อดีของ green screen แบบผ้า cotton ก็คือ เมื่อยับเราสามารถรีดได้ทำให้ง่ายต่อการ setting และเลือกลบเงาด้วย ไฟ nanlite FS 200 ซึ่งมีกำลังไฟอยู่ที่ 225 วัตต์นะครับ โดยอุณหภูมิเนี่ยจะอยู่ที่ 5,600 เคลวิน ซึ่งเป็นแสงสีขาวกลางนะครับ และยังมีไฟ nanlite forza 60 อีกหนึ่งตัวครับ เพื่อช่วย boost ให้ตัวละครหลักไม่ดูหมองจนเกินไป และด้วยฉากนี้มีการพูดคุยของตัวละครหลัก 2 ตัวนะครับ ผมจึงเลือกใช้ไมค์ Boya WM4 Pro K4 โดย Boya ตัวนี้เป็นไมค์ wireless แบบไร้สาย ซึ่งเป็นแบบส่ง 2 รับ 1 เหมาะกับคอนเทนต์ที่ใช้ตัวหลัก 2 คนพูดคุยกันนะครับ และนี่ก็คืออุปกรณ์ทั้งหมดในฉากหนัง comedy นะครับ เรายังมีหนังสั้นอีกหนึ่งเรื่องให้เพื่อนๆได้รับชมกัน จะเป็นเรื่องอะไรเราไปดูกันดีกว่า
งานนี้ส่งไปแล้วนี่ทำไมยังอยู่อ่ะ
แค่ตรวจดูเฉยๆเผื่อผิด แล้วงานแกเสร็จยัง
อีกนิดนึงอ่ะทำไมอ๋อ
ไปกินข้าวกันปะ
ไม่อ่ะ อยากกินก๋วยเตี๋ยวมากกว่า
เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับฉากหนังรัก พอจะทำให้เพื่อนได้อมยิ้มตามกันได้หรือเปล่า และหนังน่ารักน่ารักแบบเนี้ยใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง เราไปชมกันดีกว่าครับ โดยอุปกรณ์ในฉากนี้ก็จะมีขาตั้งกล้องหยุ่นเถิง VCT 668 u l e c Anamorphic Lens ไมโบย่า WM4 Pro K4 ไฟวงแหวน Tolifo RGB 19 นิ้ว ไฟ nanlite forza 60 ในเทคนิคการถ่ายทำฉากนี้ เนื่องจากตัวละครหลักมีบทพูด 2 คน เราจึงยังคงใช้ไมค์ Boya WM4 Pro K4 และใช้ไฟ nanlite forza 60 ฉายใส่กำแพง เพื่อให้ความสว่างดูฟุ้งและสวยงามมากยิ่งขึ้น จากนั้นใช้ไฟวงแหวน Tolifo RGB 19 นิ้ว boost ไปที่หน้าของตัวละครหลัก เพื่อให้หน้าของตัวละครหลักนั้นดูสว่างมากยิ่งขึ้น ส่วนเทคนิคการถ่ายทำฉากนี้ ผมอยากแนะนำการแตกช็อตเพื่อเพิ่มความ create ให้เนื้อหางานมากขึ้น เพื่อไม่ให้มุมกล้องดูซ้ำและจำเจมากเกินไป เทคนิคการ zoom in รับหน้าอารมณ์ของตัวละคร จะช่วยสื่ออารมณ์ของตัวละครในตอนนั้นๆ ได้ดียิ่งขึ้นครับ จบกันไปแล้วนะครับสำหรับหนังสั้นทั้ง 4 เรื่อง พอจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆนำไปต่อยอดหรือประยุกต์ใช้กันได้บ้างหรือเปล่าล่ะครับ และหากเพื่อนๆสนใจอุปกรณ์เหล่านี้ สามารถเข้ามาลองเล่นลองใช้ได้ที่ aiman shop เปิดทุกวันนะครับ และอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่ออัปเดตอุปกรณ์ใหม่ๆ ได้ที่ YouTube ช่อง aiman Studio สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ